แม่สวัสดี ห่างหายกันเป็นเวลา3 สัปดาห์ ดูชื่อดิ เนี่ย เนี่ยชื่อ พ่อมาแล้ว เนี่ยเห็นไหม เขียนภาษาอังกฤษไม่ได้มันเขียนภาษาไทยไม่ได้มันต้องเขียนภาษาอังกฤษ ของต่อตัวละครผู้หญิง ชุดนี้ก็ได้ เดี๋ยวเราจะมาดูการเล่นของเรานะ ห่างเหินยังไป3 สัปดาห์ คือมีโทรศัพท์ใหม่แล้ว อัดคลิปไป2 รอบแล้วนะแต่คลิปมันเล่นไม่ได้ เล่นดีกว่า มันเป็นไอดีมันเป็นอีกไอดีหนึ่งเราไม่ได้เล่นไอดีที่เคยอัดไปแล้วเนาะ ไม่ได้เล่นไอดีนั้น พอทุกตอนเปรียบปั๊บก่อน มันอาจจะควบคุมยากเดินทีหลุดทีเดินทีหลุดที อย่างชอบอย่างนั้นอ่ะ ได้ละ ไม่มีใครเป็นตัวผู้หญิงเลย มา ตัวที่เราเนี่ยโอ้ เดี๋ยวไล่น่ะ มีเสียงเข้าขอโทษเลยนะ ที่แนะนำคือมี2ตัวนี้ครับ ตัวที่คุณอยาก ที่ต้องหนีคือตัวนี้ครับถ้าคุณอยากหนีอ่ะต้องใช้ตัวนี้แต่ถ้าคุณอยากแบบ อยากไฟอ่ะ ใช้ตัวนี้ครับ 8,000 บาทเท่านั้นอ่ะ คือมันมีกิจกรรมหนึ่งที่จะได้เงินเยอะอยู่ ผมกะว่าจะซื้อตัวนั้นอ่ะ ไปสักตัวหนึ่งนี่แหละที่มันแบบน่ารัก แต่ราคา10,000ตอนนั้นมีแค่ 9,000 เอง ดู แต่ละคนมี skin กันหมดเลยอ่ะ <laughs> ดูดิ ทุกคนมี skin มีแค่เราคนเดียว แล้วเราก็เน็ตช้ากว่าด้วยเห็นไหม มิว แมวแมวสงคราม พ่อ อัดคลิปอยู่ เริ่มแล้วนะ อย่างแรกเลยเราเลือกแยสก่อนครับนี่ เห็นไหมตัวนี้มันตีแล้วติดไฟเห็นไหม ติดไฟ ติดไฟใช่มันติดไฟ แล้วก็แย่งเพื่อนได้ด้วย ดูระยะโคตรไกลอ่ะโคตรโกงตัวเนี้ย มันเป็นตัวเด็กนะ มันต้องใช้เวลาในการพัฒนา แย่งเพื่อนไม่หมด สายลาดเพื่อนน่ะ ปิกาจูอย่ารังแกเด็กดิปิกาจู เราเป็นเพื่อนกันนะไซส์เดียวกันเลยไหนไหมเพื่อนเอาเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย ไม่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 ฉันไม่ยอมตายหรอกนะ ปิกาจูก็โหดเกิน ตาย โอ้ปิกาจูรังแกเด็กอะ เออยังไม่โตเลยเลยไหมเลเวล4เองเพื่อน เดสไป ตัวนี้ตีมันติดไฟตอนโตโคตรโหด เนี่ยตัวนี้ก็โหดนะไอตัวที่เพื่อนวิ่งผ่านไป ไอตัวดอกไม้ทั้งสวยแล้วก็โหดด้วย มันสวยจริงเราชอบ แต่ก็ตามนั้นน่ะเราต้องซื้อตัวเนี้ยเราเคยเล่นอยู่ตัวนั้นน่ะโคตรโหดเลย ทั้งวาร์ปทั้งตีแรงแม่ สุดยอดตัวนี้ก็เป็นสายหนีได้เหมือนกันนั่นเนี่ยบอกเลย ใครชอบการหนีนี่เลยตัวนี้แนะนำ มันก็หนีได้ โดนลุมสกรรม อย่าง ไปเลย เราลัดเพื่อนอีกแล้วแนะนำให้เอา Blaze Kick นะ Blaze Kick อันเนี้ย นี่โตละเราโตละ เนี่ยตามเห็นมันจะแรงนะ Blaze Kick เห็นเหรอ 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 เห็นแล้วเก่ามากเหรอวะ อุ้ยหนี หนี เอา เอาเอาเอาอย่าบวกเหรอฮะมา เนี่ยเป็นแบบนี้มันแบบ เวลาเขาใกล้ตาย ฉันเห็นนะ นกเอ๋ยนกเจ้าเจ้าจะไปไหนนกก็โกงนะคะ อันนี้ให้เลือกอันนี้ครับ Flame Charge เนี่ย เลือกอันนี้ เป็นแอปความคิดที่โง่มากที่เข้าไปหาศัตรูอย่างนั้นอะ <laughs> ออกมา แล้วก็มาสู้กันแบบตัวตัว สู้กันแบบลูกผู้ชายดิ แตกไปหนึ่ง เป็นไงบอกแล้วว่าโกง ใครบอกไม่โกงเอาปากกามาวงครับ เอาปากกามาวง ไม่ถ้าใครบอกว่าไม่โกงเนี่ยเดี๋ยว แล้วเรามาแข่งสู้กับผมไหมล่ะ โอ๊ยไม่ทัน นี่อันติก็โกงครับ โกงทุกอย่าง เอาตัวนี้ก่อนก็ได้ <laughs> เนี่ยหนีก็ได้ หนีก็ได้อย่าสู้ก็ได้โคตรโกงอะครับ เราต้องรอให้ศัตรูมาข้างนอกก่อน เราจะค่อยสู้อย่างนี้ เพราะว่าศัตรูชอบสู้ที่ฐานอะ อย่างนี้ครับ เป็นไงนี่ขนาดเลือดน้อยยังสู้ได้ครับ แมวสงครามยังไงล่ะฉันคือแมวสงคราม อุ้ย วิ่งเข้าไปหาอย่างนี้ก็ตายตายนะ เนี่ยมันใช้หนีแล้วก็ใช้ทำได้หลายแบบเลยเนี่ย คือดีมากเลยตัวเนี้ย แนะนำควรซื้อเอาไว้ ยังไม่วิวัฒนาการอีกเหรอเนี่ย โคตรเล่นโคตรง่ายไอ้ตัวเนี้ย เนี่ยโตเต็มที่แล้วเนี่ยโคตรโกง โกงมาก เฮ้ เจอ ผัดน้ำเวทไฟอะ ไฟเลือดน้อยกว่าด้วย เอาทำไมน้ำหนีไฟอะเฮ้ย เฮ้ยมันไม่ควรไม่ใช่เหรอ ไฟต้องหนีน้ำไม่ใช่ เหรอไม่ใช่น้ำหนีไฟโอ้สุดยอด พลังไฟหมดเลยอะตีแล้วติดไฟอะเอาดิ เก๋าอะครับ ก็มาเด็ครับก็มาเด็ครับอุ้ยปิกาจู ต้องล้างแค้น ชำระแค้นนะคะอัดอยู่ใช่ไหมอัดอยู่ ชำระแค้นเว้ย เขาเรียกว่าการชำระแค้น นี่ไงลิซาดอนโตเต็มที่แล้วเหรอ เว้อใช้ ulti เลยเหรอ ถึงกับต้องใช้ ulti เลยเหรอถึงกับต้องใช้ ulti เลยเหรอ ถึงกับต้องใช้ ulti เลยเหรอไม่โตแล้วเหรอ อ๋อโตแล้วโตแล้วโตแล้ว หุยหุยหุยอย่าว้าไปอย่างนี้มันตกใจนะ ปิกาจูอยู่ไหน ฉันจะฆ่าปิกาจู มันอยู่ไหน เพื่อนหาปิกาจูให้หน่อย เนี่ยเฮ้ยเนี่ยตัวเนี้ยสวยยิ่งมี skin อีกสวยสวย มา ตัวนี้ก็โหดนะมันเป็นวงอย่างนั้นอะ ตีโคตรแรงอะเคยเล่นมาแล้วดู ไม่เคยเล่นแต่โอ้โหปิกาจูปิกาจู ปิกาจู เนี่ยพวกเนี่ยมันเนี่ยชอบเล่นอยู่ที่ฐานเว้ย เราต้องรอให้พวกเขาออกมา รอออกมามาดิ <laughs> แล้วเขาก็จะตามออกมาแล้วก็จะโดนเราฆ่าไม่ก็เราก็จะตายเองนั่นแหละ ตายแน่นอน นะ <laughs> เพื่อนไม่เห็นโอ้เนี่ยแม่นกมันมีความเก่งของนี่แหละอันติมันสามารถดันเพื่อนศัตรูได้ ความหมายคือเกิดนานด้วยนะความหมายอ่ะ โอ้ เนี่ยมันกำลังชาร์จอยู่ ไม่เกิดอีกเหรอทำไมมันเกิดนานจังวะ เพื่อนไม่มีสนใจเลย มาแล้วมาแล้วอยู่ไหนอยู่ไหนกัน ทำไมไม่โจมตีตรงนี้ มาดิ
The final stretch. You're on fire!
อุ้ย แต้มคูณ2อุ้ยใช้อันตีเลยเหรอ แต้มคูณ2แต้มคูณ2เฮ้ยดิลิซาดอนใช้อันตียังไม่ตายอ่ะ เพื่อนไม่มีอะไรเลย ขอหิวเลือดแป๊บ เพื่อนก็ปกป้องฝั่งนั้นน้อย
What a goal!
เนี่ยฝั่งอันนี้ก็โกงน่ะ
You're on fire!
ฮึบ <laughs> โอ้ยเฮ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 ้ยเดฟหนี ปักเอาไม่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 ปัก ไปแล้ว เนี่ยวิธีนี้แหละ เนี่ย12 นาทีแล้ว ตรงนี้แหละไป เฮ้ยอะไรอะ อะไร เฮ้ย เอาจะเอาเหรอ จะเอาเหรออันตีเหรออันตีเหรออันตีก็อันตีเหอะ อันตีก็อันตีเหอะ อันตีก็อันตีเหอะ มาดิ อันตีเหรอมามานี่มาดิ ใครกลัว เนี่ย MVP เนี่ยไม่ MVP เนี่ยดู MVP กดไลค์เบือนด้วย โอ้โหนกเป็น MVP เหรอ ปิกาจูไม่ค่อยได้เจอเลย เดี๋ยว เนี่ยไหม MVP เนี่ยจะอยู่ตรงกลาง แล้วก็ชนะด้วยนะ ไม่ใช่ MVP แพ้ กูบอกแล้วคนมันเก่ง เดี๋ยวให้ดูนะคะว่าตัวไหนที่ผมอยากได้ มันน่ารักเลยสองตัวเลยอะที่อยากได้ แต่ไม่มีตังค์ยังมีแค่4,000เนี่ย สองตัวเท่านั้นน่ะ ตัวแรกถ้าอยากได้ มากๆเลยอะ10,000น่ะ เนี่ยอยากรู้ skill มันเป็นยังไงมันไม่บอกเลยนะว่า skill ยังไง มันแค่บอกว่ามันตีเร็วอะ อีกตัวหนึ่งก็คือ ตัวนี้ที่เพื่อนวิ่งไปอะเนาะ ตัวนี้ก็โหดเนี่ยตัวนี้ก็โหด อันนี้เราเลือกมา คืออันนี้ได้ อันนี้ซื้ออันนี้เก็บแบบ เก็บแต้มได้อันนี้เล่น2 วันได้ อันนี้ก็เก็บแต้มได้ ไม่รู้สิ สองตัวนั้นอะ เนี่ยสองตัวเนี้ยเนี่ยเห็นไหม ไอ้เจ้ากระปะกับไอ้เจ้าตัวเนี้ย สอง เลเวล5ได้นั่นแหละ ขอเปิดอันนี้ก่อน ถ้ารองเท้าแตะ <laughs> ถ้ารองเท้าแตะ รองเท้าแตะมันทำอะไรไหมเนี่ย รับของ เนี่ยที่จริงผมก็ใช้ได้นะแต่มันเวลาแค่3 วันเองเนี่ยเห็นไหมแค่2 ตัวเอง ผมว่ามันไม่คุ้มมาไปใช้อยากใช้ตอนไหนก็ใช้ได้ ยังไม่คุ้มยังไม่คุ้ม อุ้ยได้ตั้ง150เลยเหรอ โคตรดี อีกตัวหนึ่งที่อยากได้นะ ตัวนี้ก็โกงเหมือนกันนะ ซีลาโอล่าเนี่ยซีลาโอล่าไอตัวนี้ก็อยากได้ โกงอยู่นะไม่ใช่เล่นๆเลยนะตัวนั้นอะ ไม่แพ้นะตัวอื่นเลย เนี่ยวันที่2ทำเสร็จแล้ว เพิ่งเล่นได้แค่3วัน เอ๊ะได้แค่2วันเอง เอาชุดใหม่ รองเท้าแตะ ใส่สบาย อัพเลเวลพวกนี้ได้ยังอะ โหได้เพิ่มมา1ช่อง ตัวที่เราเนี่ยยกไอ้นี่ก็คือไว้แบบ ใจ แต่ของที่ใช้หลักก็คือไอ้แว่นตาไอ้หมวกแสงแล้วก็ชุดก่อสร้างเนี่ย ไอ้สามอันเนี่ยคือดีดี ส่วนที่เหลือก็เป็นอันที่ได้มา อันนี้ก็ซื้อนั่นแหละ แต่ตัวที่เราน่าจะใช้หลักก็คือ ตัวนั้นอะ ไอ เดี๋ยวขออัพอันนี้ก่อน เนี่ยมันต้องเลเวล9อ่ะโอ้โหเลเวลเท่าไหร่นะ edit น่ะ หานี่เหมือนเดิมเนี่ยแหละ เห็นไหม ประสบการณ์ของเราเป็นไงเนี่ย เป็นค่าการเล่น เนี่ยเห็นไหมผมชนะเนี่ยตอนนี้ ชนะแถมเป็น MVP ด้วยตอนนี้เขาให้ลองใช้ฟรีคือแบบโคตรโหดอะ เล่น2ตาแล้วก็เล่นอันนี้3ตาเล่นนก2ตาเล่นอันนี้อีก1ตาก็คือตาล่าสุดนี่แหละ เนี่ยที่เล่นประจำหลักเลย Total Win Rate 100% Total Win Rate 100% Total Win Rate 100% คือแบบ ชนะทุกครั้ง เทพครับ น้องมันเป็นอะไรเนี่ย ครับแต่งให้มันดูน่ารักหน่อย โอ้ย กดผิด อ๋อแมน กดผิดแต่กดผิดอะ เอา เฉยเลย เอา นะ แล้วก็จบไปเลยนะ ไอ คลิป สอนเล่น ไอตัวเตะไฟ ต้องมีนะ ของมันต้องมีไอตัวเตะไฟอ่ะ เออ เดี๋ยวจะสอนเล่นแต่ละตัวแต่ละตัว ตาไหนแพ้ก็ช่างมันเถอะ ถ้าตอนไหนตาไหนเราแพ้ก็ช่างมัน ไม่ต้องคิดมาก จบนะคลิปสอนเล่น เนี่ย ไอตัวเตะบอลไฟเนี่ย work ดีมากเลยนะ ดีสุดๆเลย สำดีมากสำหรับเราคือแบบ มันเตะแล้วมันติดไฟด้วย โอเคขอคลิปจบ